สวัสดีครับ ครบรอบหนึ่งปี โดยประมาณ อาบน้ำสานี่ก่อน บ่ได้โตนตามคือตะเกาเด้อ มีคนลามาที่หลัง จังสันจังสี่ อันนี้ล่างความสกปรกไปปั่นคันแท้มา ที่ลงค่อยๆอย่างนิ่มนวล บ่เป็นโตนน้ำตามโซ่คือตะเกาวันเถอะนี่นี่มันสกปรกอีหลีนี่ นี่ นี่สกปรกวิธีดินนี่สิลงอาบน้ำล้างโตซื่อๆก็หมายบ่โตนตามคือตะเกาดอก ค่อยๆลงลงนิ่มๆนี่ ลงนวลๆล้างดีๆซื่อๆนี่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  อืม เออนี่ล้างโตไปทีนี่ล้างนี่ทีเออ นี่นี่ โอ้ เออนี่นี่นี่ โอ้ โอ้บ่โตนตามคือตะเกาดอกโอ้ย แต่ว่าก็ล่างไปสุดสาบ่ได้ล่ะ หัว อ่า อ่า โอ้ย คือที่สะอาดแล้วเนาะ เออหอรีบสะอาดแล้ว เดี๋ยว เอากลับไปก่อน เว้ย ที่มาอะไรกันตรฟ้ากันเลย โอ้ย อุ๊บ กำลังมาสิคุย คุยมาลงแม่น้ำสงครามเก่า โอ้ย บ่ทันได้คุยใจ มันเป็นลูกแม่น้ำมูล มันเป็นลูกแม่น้ำสะ โอ้ย โอ้ยเพื่อสิหอดฟัง โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย อ่า อ่า โอ้ย สะอาดหรือยัง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน สะอาดดีหรือยัง โอ้สะอาดแล้ว แก้ว โอเคพ่อ ล้างตัวซื่อๆสวัสดีครับ สาวปัญญาดอก แต่กับเมื่อยให้กัน